I've let you cross me. My mind shuts down and I can't compete. My body's shaking and I'm scared to say just how I feel. Gotta turn on that noise so I can make the right choice. I need to know, 'cause if you won't listen.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims 4 ค่ะ วันนี้นะคะป๊อปจะพาทุกคนมาสร้างบ้านน่ารักน่ารักแล้วก็ธีมของบ้านนี้นะคะ ก็คือธีมสีขาวนั่นเอง อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ในต้นคลิปเนี่ยบ้านของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ อาจจะมีสีอื่นๆปนเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีสีเทาหรือสีทองอะไรอย่างนี้ จริงๆเนี่ยป๊อปชอบสีเทากับสีทองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสีทองในเกมนี้เนี่ยมันแบบมันทองมากเกินไปอะมันแบบ <laughs> มันโดดเด่นเกินไปนะคะป๊อปก็เลยจะไม่ค่อยเอาสีนี้เข้ามาใส่เท่าไหร่นะคะ มีคลิปก่อนๆนะคะป๊อปเคยสร้างบ้านที่เป็นภาคซีซั่นนะคะ อันนั้นป๊อปก็ใช้สีฟ้าสีทองชมพูอะไรแบบนี้นะคะ มันดูสดใสแล้วก็น่ารักมากๆป๊อปก็เลยอยากจะสร้างบ้านสไตล์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ ส่วนใครนะคะมีไอเดียสร้างบ้านเจ๋งๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกป๊อปได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะให้สร้างบ้านสีอะไรแบบไหนก็บอกกันได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างสีขาวกัน ในบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนะคะ ส่วนห้องน้ำก็จะมี 3 ห้องเช่นกัน แต่ว่าห้องนอนในชั้นบนนั้นเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีอีก 1 ห้องนอนอยู่ข้างล่าง ก็คือมี 2 ห้องนอนข้างบน 1 ห้องนอนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีห้องครัว 1 ห้อง ห้องนั่งเล่น 1 ห้องนะคะ แล้วก็ห้องกินข้าวก็จะอยู่ในโถงทางเดินนะคะ ก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ บ้านหลังนี้ แต่ว่าก็จะมีบริเวณรอบๆบ้านให้ซิมนะคะ ได้ใช้ชีวิตได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นได้เต็มที่นะคะ ทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงบ้านเลยดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
Choose me. I'm not the one to scream and shout, and you don't wanna talk this out. And now I don't wanna lose me, so I need to choose me.
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นภายนอกของบ้านเรานะคะ ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายนะคะ ก็จะเป็นบ้านสไตล์นี้เลยนะคะ ก็จะมีความหรูหรานะคะ แต่ก็จะไม่ได้แบบว่าย้อนยุคมากเกินไปนะคะ สังเกตได้จากหน้าต่าง ป๊อปใช้เป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูโมเดิร์นขึ้นมานิดนึง ส่วนประตูหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ ประตูใน ทุกๆส่วนที่มันติดกับภายนอกเนี่ยป๊อปจะเปลี่ยนให้มันเป็นอีกอันนึงที่มันดูสวยงามมากกว่านี้นะคะ มีความโค้งขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้มันรับกับเสาที่อยู่ข้างหน้าบ้านนะคะ ส่วนที่กำลังทำตรงนี้นะคะ ก็คือทางเดินนะคะป๊อปจะทำเป็นบันไดนะคะ แล้วก็ข้างๆบันไดเนี่ยก็จะเป็นทางเดินลงมานะคะ ไว้ตกแต่งเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เราสามารถแบบว่าปรับเปลี่ยนพื้นได้แบบว่าตามใจเราเลยนะคะ ดีมากๆเลย ไม่ต้องแบบไปใช้สูตรอะไรมากมายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีอะไรแบบว่าให้สร้างเยอะแยะมากมาย ก็ตอนนี้นะคะก็กำลังจะตกแต่งให้บ้านเนี่ยมี detail มากขึ้นนะคะ ในส่วนของหลังบ้านป๊อปก็จะใส่เป็นปล่องไฟเข้าไปค่ะทุกคน แล้วก็หลังบ้านของเราจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ส่วนข้างๆบ้านนะคะ ทางขวามือที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ ส่วนซ้ายมือเนี่ยป๊อปก็จะทำเป็นเหมือนที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็หลังคาก็จะเป็นกระจก เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
You can know that you like me, yeah. But you're always ignoring them, yeah. But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah.
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราทำการสร้างตัวบ้านทาสีลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งภายนอกบ้านค่ะ โดยการที่ <laughs> แน่นอนนะคะ สร้างบ้านกับป๊อปก็คือต้องมีต้นไม้ค่ะทุกคน ก็ป๊อปจะใช้รั้วอันเล็กๆแบบนี้นะคะ ขีดไปเป็นเหมือนเส้นนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นหญ้านะคะ ป๊อปจำได้ว่าหญ้านี้มันมาจากภาค Island Living นะคะ ป๊อปชอบมากๆเลย มันเพิ่ม detail ให้บ้านเราได้ง่ายมากๆนะคะ ส่วนข้างๆก็จะใส่ต้นไม้ไปแบบนี้ค่ะ รอบๆบ้านเลย ต้นนี้มันก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ ทุกคนมันดูเข้ากับบ้านหลังนี้ดี แล้วก็ป๊อปจะใส่ต้นไม้ไว้ริมหน้าต่างแบบนี้ด้วยนะ แต่ว่าป๊อปจะเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะคะ ทุกคน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นต้นไม้ที่มาจากภาค Get Famous นะคะ ทุกคนมันสวยมากๆ คือทำไมไม่เคยใช้คืองงมากมันสวยขนาดนี้ มองข้ามไปได้ไงคือของในเกมไอเทมในเกมเนี่ยป๊อปยังใช้ไม่ครบเลยอะทุกคน เห็นแล้วนะคะว่าเป็นอันนี้ก็ทุบอันอื่นทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะที่มาจากภาค Get Famous ก็สวยมากๆเลยค่ะมันน่ารักมากๆแล้วป๊อปก็จะเพิ่มต้นไม้นะคะแบบว่าไม้เลื้อยนะคะให้อยู่กับกำแพงบ้านแบบนี้นะคะมันก็จะดู dreamy มากยิ่งขึ้นนะคะจริงๆก็ถ้าเกิดใครเคยเห็นเนี่ยบางคนนะคะเขาก็จะใส่เต็มบ้านเลยก็สวยมากๆเลยแต่ว่าป๊อปเนี่ยยังไม่มีภาคที่มันเป็นอะไรนะเป็นต้นไม้เยอะๆอ่ะไม่แน่ใจว่าชื่อ garden หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคนที่มันมีต้นไม้เยอะๆนะคะหรือว่า jungle jungle ก็มีต้นไม้เยอะนะคะป๊อปก็อยากได้มากๆเลยป๊อปก็ยังไม่มีภาคนั้นนะคะดังนั้นต้นไม้ของป๊อปหรือว่าไม้เลื้อยไม้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะน้อยมากๆเลยป๊อปก็ใช้เท่าที่มีนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าใส่ดอกไม้แบบเนี้ยซ้ำๆไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะดูแบบเยอะเกินไปก็เลยใส่เท่านี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นสระว่ายน้ำกันแล้วค่ะแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นทางซ้ายมือแล้วก็ขวามือด้วยนะคะทุกคนไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้านของเรานะคะ อย่างที่ป๊อปบอกตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าเราจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็หลังบ้านเนี่ยป๊อปเพิ่มเติมข้างบนให้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นระเบียงออกมาแบบนี้ ข้างบนก็เป็นมีโต๊ะนะคะ ไว้นั่งชิลๆจิบชาอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือวิวมันดีมากๆเลยตรงนี้นะคะ อันนี้คือป๊อปใช้เมืองของ Cat and Dog นะคะทุกคน แล้วก็พื้นที่เนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น 40x30 นะคะ แล้วก็นอกจากระเบียงข้างบนแล้วเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นที่รับประทานอาหารนะคะ กินข้าวอะไรอย่างนี้เผื่อ ว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวในบ้านออกมากินข้าวข้างนอกบ้านนะคะ แล้วก็แบบมองเห็นวิวมองเห็นสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ คือแบบเป็นซิมน่าจะมีความสุขมากๆเลยอะ <laughs> ของก็จะเป็นสีขาวอย่างที่ทุกคนเห็นเพราะว่าธีมของเราเป็นธีมสีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้างๆสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีที่ไว้แบบว่าอาบแดดนะคะ นั่งพักผ่อนชิลๆแล้วก็ริมสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะใช้เป็นต้นไม้แบบหรูๆนะคะ วางเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่มันตัดตกแต่งมาแล้วแบบนี้นะคะ ทุกคน มาถึงฝั่งนี้ค่ะทุกคนก็คือจะเป็นที่นั่งเล่นนะคะอีกแล้วนะคะ ก็คือโซฟาอันเนี้ยเนี่ยป๊อปจำได้ว่ามาจากภาค Snowy Escape ค่ะ เพราะว่ามันสวยมากๆเลยทุกคนดูดิมันน่ารักมากๆ ไม่ว่าจะไปวางกับบ้านตรงไหนก็ดูเข้ากันได้ง่ายไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหน รวมถึงโต๊ะด้วยแล้วก็เก้าอี้เล็กๆข้างๆสองฝั่งนั่นก็เป็นของ Snowy Escape เหมือนกันนะคะ ทุกคนป๊อปแนะนำเลยภาคนี้แบบว่ามันสวยมากๆเลย ตรงนี้นะคะที่ป๊อปกำลังทำอยู่รั้วอันเนี้ยคือป๊อปจะลบออกไปทีหลังนะคะ เพราะว่ามันดูแบบว่าปิดเกินไปป๊อปต้องการให้ตรงเนี้ยดูโล่งสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ป๊อปทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ มีดอกไม้สีขาว แซมด้วยสีชมพูกับสีม่วงค่ะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะป๊อปจะทำทางเดินที่เป็นหินไว้นะคะ เพื่อที่ต่อไปเนี่ยป๊อปจะสร้างเป็นที่นั่งเล่นที่มีหลังคาเป็นกระจกเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันค่ะ ส่วนสวนหย่อมตรงนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็จะเป็นโต๊ะบาร์แล้วก็เก้าอี้นะคะ สีขาวแบบนี้เพื่อให้เข้ากับธีมนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเครื่องย่างปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะบาร์บีคิวอะไรแบบนี้ ไว้สำหรับกิจกรรมภายนอกบริเวณบ้านเราเนี่ยก็จะได้ใช้สอยกันได้ประโยชน์สูงสุดนะคะทุกคนแต่ว่าสีของเครื่องอันนี้แล้วก็เคาน์เตอร์ตรงนี้เนี่ยป๊อปจะใช้เป็นสีดำนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดู แบบว่ามีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่ขาดไม่ได้บ้านทุกๆหลังทุกๆคนก็น่าจะต้องใช้นะคะ ก็คือไฟค่ะ เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยบ้านของเราก็จะดูสวยมากๆนะคะ เพราะว่ามีไฟขึ้นมาค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปเล่นเกมในซิมจริงๆเนี่ยมันอาจจะแพงไหมค่าไฟ <laughs> ไม่แน่ใจนะทุกคนถ้าใครรู้เนี่ยบอกป๊อปได้นะคะ เห็นเขาบอกว่าค่าไฟใน The Sims เนี่ยมันแพงขึ้นมากๆเลยนะคะ ยิ่งบ้านหลังใหญ่แค่ไหน เปิดไฟเยอะแค่ไหนมันก็จะยิ่งแพงขึ้นนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนระเบียงที่ป๊อปบอกนะคะ ก็คือจะมีที่นั่งข้างบนแบบนี้คือแบบบ้านหลังนี้แบบที่นั่งเยอะมากอะไม่รู้จะนั่งตรงไหน <laughs> แล้วก็หน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งต้นไม้เพิ่มนิดหน่อยๆค่ะรั้วเนี่ยค่ะป๊อปจะเอาออกนะคะป๊อปย้ำนะคะป๊อปจะเอาออกนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนเป็นโซนแล้วก็เป็นส่วนที่ป๊อปชอบมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นทางเดินมาอย่างนี้แล้วก็มีที่นั่งนะคะ เป็นเหมือนแบบว่ายังไงล่ะศาลาเหรอ <laughs> ศาลามาซ่านแล้วก็มีหลังคาเป็นกระจกนะทุกคนมันน่ารักมาก แล้วก็ของเนี่ยข้างในจะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้เล็กๆด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ป๊อปจะเอาทางเดินนะคะ เหมือนเป็นประตูเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าป๊อปก็จะเอากระจกใหญ่ๆมาทับอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีทางเดินเข้ามากเกินไปเนาะ เดี๋ยวซิมลองงง ซิมยิ่งเออๆอยู่นะทุกคน <laughs> แล้วก็ติดกระจกไปนะคะ แต่ว่าจะให้มีทางเดินเข้า1ทาง 1-2 ทางเท่านั้นนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเรือนกระจกอะไรประมาณนี้เนาะ เล็กๆไว้ข้างๆบ้านนะคะ นี่เลยก็จะเป็นโซฟาสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะแบบนี้นะคะ ป๊อปเลือกที่จะใช้โต๊ะเล็กๆ2อันแทนที่จะใช้โต๊ะใหญ่ๆอันนึงนะคะ เพื่อจะให้มันดูแบบว่ามีดีเทลมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะ มีต้นไม้ด้วย น่ารักมาก มาถึงข้างในบ้านกันแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของภายในบ้าน อันนี้เป็นห้องรับแขกนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังคงธีมสีขาวเหมือนเดิมนะ แล้วก็ จะไม่ให้มันดูแบบว่าโบราณหรือว่า <laughs> คลาสสิกมากเกินไปก็จะมีความโมเดิร์นเข้ามานะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีเตาผิงนะคะ แต่ว่าป๊อปก็จะเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะคะ ให้มันดูเล็กลงมา อันนี้มันใหญ่เกินไปไม่เหมาะกับพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ทุกคน ห้องนั่งเล่นก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เราส่วนใหญ่เราจะเน้นให้อยู่ข้างนอกนะคะทุกคน เพราะว่าที่ข้างนอกมีให้นั่งเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ กระจกอันนี้สวยมากเป็นของ Get Famous นะคะ บ้านที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ป๊อปก็สร้างให้มันเป็นแบบแนวโมเดิร์นก็ไม่ค่อยมีโอกาสจะได้ใช้ของที่มันดูหรูหราดูสวยๆงามๆแบบนี้เท่าไหร่มันจะเป็นแบบว่าเท่ๆแบบโมเดิร์นจ๋าเลยนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาใช้กับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ไม่ได้สร้างสไตล์นี้นานแล้วด้วยนะ แล้วก็พรมตรงนี้ป๊อปก็จะเปลี่ยนนะคะ นี่ไงเราเปลี่ยนเตาผิงเรียบร้อยแล้วเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ทีวีใหญ่ๆไปเลยนะคะ บ้านหลังนี้เราเน้นแบบว่าสวยหรูนะคะ ทุกคนชอบสไตล์นี้มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องรับแขกของเราค่ะ ในฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะทุกคนก็อย่างที่บอกเลยนะคะที่กินข้าวของเราอะเยอะมากๆข้างในก็มีข้างนอกก็มีนะคะข้างๆบ้านก็มีแบบว่าจะไปกินตรงไหน <laughs> ก็เลือกได้เลยนะคะแต่ว่าห้องกินข้าวของเราก็จะไม่ใหญ่มากนะคะก็จะเป็นห้องกินข้าวที่อยู่ตรงโถงทางเดินแบบนี้นะคะสามารถเปิดประตูออกไปแล้วก็เจอกับโต๊ะกินข้าว <laughs> ข้างนอกได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวนะคะส่วนห้องกินข้าวป๊อปก็จะเน้นเป็นสีขาวนั่นเองดังนั้นดอกไม้ที่วางบนโต๊ะนะคะหรือว่าแจกันหรือว่า เทียนนะคะป๊อปเอามาวางเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะทุกคนดูแล้วมันแบบ สบายตาแบบคุมโทนมากส่วนฝั่งนี้นะคะที่เป็นทางเดินไป ห้องครัวก็จะวางเป็นโต๊ะอันเดียวกับที่วางในห้องรับแขกนะคะแล้วก็มีรูปภาพหรูๆสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็กำแพงเนี่ยมันโล่งจนเกินไปป๊อปก็เลยใส่เป็นสีที่มันแตกต่างกันนะคะแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเสาเป็นเทคนิคนึงนะคะที่ป๊อปใช้บ่อยมากๆเลยเพราะว่ามันจะทำให้บ้านเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่โล่งมากเกินไปส่วนฝั่งนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นห้องครัวค่ะคุมโทนสีขาวเหมือนเดิมนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็จะเป็นห้องครัวที่แบบว่าไม่ใหญ่มากเนาะทุกคนมีตู้เย็นนะคะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ทำอาหารแล้วก็มีที่นั่งด้วยเผื่อว่าขี้เกียจออกไปกินข้างนอกหรือว่าขี้เกียจไปนั่งกิน ตรงที่โต๊ะกินข้าวก็สามารถนั่งกินในครัวได้นะคะทุกคนอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเวลาซิมของเราทำอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะประหยัดเวลามากขึ้นโดยที่ซิมของเราไม่ต้องออกไปนั่งกินไกลๆนะคะไม่ต้องเดินแล้วก็มานั่งกินในครัวได้เลยเนาะป๊อปชอบแบบนี้มากๆเลยเพราะว่าซิมเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เรามาถึงห้องนอนห้องแรกกันแล้วค่ะทุกคนอย่างที่บอกไปคือในบ้านหลังนี้นะคะ เราจะมี 3 ห้องนอนด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ข้างล่างนะคะ จะเป็นห้องนอนเดียวที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะทุกคนเง่ใครจะได้มาอยู่ห้องนี้ <laughs> คือจะบอกเลยว่า 3 ห้องเนี้ยเป็นสไตล์ที่คล้ายกันนะคะป๊อปย้ำว่าคล้ายแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ห้องนี้จะเป็นสีขาวและสีเทานะคะ สไตล์ก็หวานๆมากๆเลยทุกคน อันนี้ป๊อปก็เอาแบบว่าตัวเคาน์เตอร์นะคะมาไว้ตกแต่งแบบนี้นะคะ เป็นตู้เก็บของไว้ข้างบนนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ adapt ของให้เป็นของตกแต่งอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน ข้างๆเตียงเนี่ยก็จะมีโต๊ะข้างเตียงสีขาวแบบนี้ คือมันน่ารักมากป๊อปอยากมีห้องนอนที่มันเป็นสีขาวแบบนี้ แต่ห้องนอนป๊อปสีม่วงมากค่ะทุกคน
I think about you all the time now. I guess that you never feel the same. And I'm always waiting for your call, but I don't know, you don't want peace sometimes, so I'm around you out many girls, but you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah. You can know that you like me, yeah. But you're always ignoring them, yeah. But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me.
มาถึงห้องนอนห้องที่2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นบนมีห้องน้ำในตัวเนาะ โทนก็เหมือนเดิมเลยเป็นสีขาวนะคะ ตรงนี้ก็น่ารักเหมือนกันเนาะ ใครชอบห้องไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกป๊อปได้นะคะ ว่าชอบห้องข้างล่างข้างบนห้องตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ห้องนี้นะคะ ปลายเตียงก็จะใส่เป็นที่นั่งเป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีทีวีด้วยค่ะทุกคน ห้องนี้แบบว่าครบครันมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาถึงห้องสุดท้ายค่ะทุกคน นี่เป็นยังไงบ้างคะ ชอบห้องไหน <laughs> ยังสร้างไม่เสร็จเลยถามแล้วนะคะ <laughs> ห้องนี้ก็จะเป็นสีขาวอีกเช่นเคยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันไม่เหมือนกันนะ ห้องนี้ป๊อบคิดว่ามันจะใหญ่ที่สุดแล้วนะทุกคน แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็จะแตกต่างจากห้องน้ำที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะคะ ห้องน้ำนี้ก็จะแบบว่าอินดี้นิดนึง กำแพงเนี่ยก็จะเป็นสีแบบว่าสีเขียวนะคะ แบบเป็นเน้นธรรมชาติ แต่จริงๆป๊อปไม่ได้อยากได้เขียวนี้นะคะ ที่มีในซิมป๊อปอยากได้มันอ่อนกว่านี้ แต่ว่ามันไม่มีเนาะ แล้วป๊อปก็ชอบลายมากๆเลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะคะ โต๊ะฝั่งนี้นะคะ ตู้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ ป๊อปชอบมากๆเลย มันสวยมากๆ ดังนั้นป๊อปก็จะใช้ตู้นี้เยอะหน่อยนะคะในบ้าน แล้วก็มีกระจกด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเป็นโต๊ะข้างเตียง แล้วก็มีไฟนะคะ มันน่ารักมากเลยทุกคน ป๊อปอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มา follow Instagram นะคะ ของช่อง Pop Ular นี่แหละนะคะ เพื่อที่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีกิจกรรมกันนะคะ แบบว่าให้เพื่อนๆเนี่ยได้โหวตว่าป๊อปควรจะสร้างบ้านแบบไหนนะคะ หรือว่าซีรีส์จะเป็นยังไงต่อไป หรือว่าจะให้เล่นอะไรนะคะ แล้วก็จะพยายามอัปโหลดผลงานบ้านอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งชื่อ Instagram ไว้ใน description box นะคะคำอธิบายใต้คลิปสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจบคลิปเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ฝากไปดูกันด้วยนะคะทุกคนป๊อปตั้งใจทำมากๆเลยป๊อปมีความสุขป๊อปก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะคะ ดูแบบว่าผ่อนคลายเนาะแล้วก็ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าป๊อปเนี่ยก็จะอัปโหลดคลิปสร้างบ้านไปเรื่อยๆ แล้วก็มีซีรีส์ The Sims สนุกๆให้ชมกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมไปดูไฮไลท์นะ ไปก่อนนะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยค่ะ บ๊ายบาย
I've let you cross me. My mind shuts down and I can't compete. My body's shaking and I'm scared to say just how I feel. Gotta turn on that noise so I can make the right choice. I need to know, 'cause if you won't listen, I might just have to go. I want to leave this all behind. Can we close this door for peace of mind? 'Cause I'm not the one to scream and shout, and you don't wanna talk this out. And I don't wanna lose me, so I need to choose me.
Choose me. I really need to tell you the truth. Your talk is cheap, but your words cut deep. Don't you understand that you're bringing me down till I'm stuck on the ground? I need to turn down the noise so I can make the right choice. I need to know, can this be different? Or should I let this go? I want to leave this all behind. Can we close this door for peace of mind? 'Cause I'm not the one to scream and shout, and you don't wanna talk this out. And now I don't wanna lose me, so I need to choose me. Choose me. I'm not the one to scream and shout, and you don't wanna talk this out. And now I don't wanna lose me, so I need to choose me.